เนี่ยดูดิดูต้นนู้นดิ
อ่ะ ไหน อ๋อ
เนี่ยคมสวยดีอ่ะ
เหรอ
นู่นน่ะดูห้าภูน่ะห้าภูหกหก
ไหนอันไหนห้าภู
ห้าภูเต็มโน่นเลยต้นโน้นมีอยู่สองลูกหกภูเต็ม
เดี๋ยวไปดูต้นนู้นด้วย
อ่า
อยากรู้ว่าทุเรียนหกภูแล้วเกรดพรีเมียมเนี่ย แล้วได้นับยังไง อ๋อ
เนี่ยเนี่ยห้าภูเต็มส่วนมากมันจะไม่สี่ภูก็ห้าภูเต็ม
อ๋อมันจะเป็นกลมๆทรงกลม
ครับ ผมผมภูเป่งดียังไงเนี่ยนั่น
โอ้โหเอาไว้แน่นขนาดนี้มันลูกไม่โตไงแต่ว่าไอ้กระหน่ำเอาก็โอเคเนี่ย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 มันลูกมันกลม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  นะ
ไม่ปีนี้ข้างล่างอ่ะมันไม่โตทุเรียนนะไม่รู้เป็นไรแต่ว่าถ้าลองดูข้างบนดิไซส์สามสี่ทั้งนั้นเลย
เวลามันส่งอาหารไงมันก็ส่งขึ้นบน
สังเกตดูทุกต้นเลยเนี่ยปีนี้ทุเรียน
เดี๋ยวไว้เป็นร้อยนี่ประมาณสี่สิบลูกเลยมั้งเนี่ย
กว่าครับ
กว่า
ต้นนี้หกสิบ
ไอตอนที่ปั้นลูกไงตอนที่มันขึ้นลูกมาใหม่อ่ะก็จะใช้ไอตัวเลโอมินเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยไอตัวนี้ที่
ครับ
เราผมเพิ่งมาตามผลงานไอตัวนี้ไง
ครับ
ตามผลงานว่าเป็นเป็นเจ้าแรกที่ใช้เนี่ยมาดูตรงนี้อ่ะ
ต้นนี้เจ็ด ต้นนี้เจ็ดสิบลูกครับ
อ่ะ อันนี้นะ
เจ็ดสิบครับผมนับแล้ว
นี่นะ
เออเนี่ยต้นนี้เจ็ดสิบลูก
เออ อ่ะ เดี๋ยวผมบอกได้เลยว่า ตอนที่ว่าเราใช้ตอนที่ว่าช่วงก่อนดอก
ครับ
ไอตัวเลโอมินตัวนี้
ครับ
เนาะแล้วก็ อ่ามันขึ้นลูกมาลูกมันจะลูกสวย
สวยครับ
แต่ตอนนี้มัน <laughs> ปั้นมาคมได้ไงใส่ปุ๋ย
อืม มัน
ใส่ใส่ปุ๋ยสูตร
อ๋อผมใส่เข่าเพชรครับสามสี่ห้า
อ๋อสามสี่ห้า
ไม่ได้ใส่ตัวอื่นเลย
อ๋อก็ใช้ได้ครับ
ครับไม่ได้มีเคมงเคมีอะไรเลยเอาเข่าเพชรอินทรีย์เคมีครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็ใช้
ไอตัวนี้ใช่ไหม
ใช้ตัวนี้เป็นหลักของอาจารย์
อ๋อ คือตัวนี้มันเป็นไอตัว
ครับ
ไออะมิโนมันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นวิตามินพืชอยู่แล้วไงเราผสมกับพวกเพี้ยไฟได้
ก็ ก็ผม ผมก็ลองก็ไม่รู้อาจารย์ให้ผมมาลองใช้ผมก็ลอง
อันนี้เราลองที่ที่นี่คือเขาสมิงจังหวัดตราดนะนี่อันนี้นี่ลอง
ดีไม่ดีก็ดูดูกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
อ่า อ่ามันดกไงนะมะแล้วก็ มันทำไมเอาลูกอยู่แล้วก็ทำไมมันปั้นผูได้ได้เก่ง
ครับ ครับ
อันนี้คือคือการทดลองนะครับอันตัวตัวนี้มันเป็นนำเข้านะ
ครับ เนี่ยมันไม่ไม่ใช่ต้นเดียวนะมันจะเป็นรูปทรงนี้หมดอะดูข้างหลัง
นะ มันเป็นเออรูปทรงเดียวกันหมดเลยเนาะ
ครับ
มันมีพิเศษอยู่อย่างเดียวเนี่ย
อืม
ไอเนี่ย มัน ไอฝาเนี่ยดูดูสิ ปิด
อืม
ฝา เนี่ย
อืม
ไม่มีหรอกนะ
ครับ
ในเมืองไทยอ่ะ
ครับนี่เดี๋ยวอาจารย์ลองมาดูทางนี้นี่
อ่าลองมาดูที่
อ่าลองมาดูเดี๋ยวจะหาว่าดูต้นนี้ต้น
อ่า ไหนไม่ใช่ดูต้นเดียวอ่า
ครับมันมีหลายๆต้นให้ดูว่ามัน
ครับ อันนี้ทดลองเลโอมินนะครับ เป็นวิตามินพืช โดยแท้
เนี่ยลูก
ตรงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไว้ปั้นเลย
จริงๆมันมากกว่านี้มันมันช่วงนั้นมันโดนก็แตกไปอ่อนมันก็สลัดบ้างอะครับ
ฮะ อ๋อแตกไม่อ่อนแล้วสลัดมั่ง
จริงๆครับจริงๆมันก็ดก
แล้วก็ยังอยู่ขนาดนี้
ต้นนี้ก็สี่สิบลูกครับ
อ๋อ
สี่สิบกว่าลูก เนี่ย
เออมันขึ้นมาปั้นภูกลมดีว่ะ
เนี่ยครับมาดูทางเนี้ยครับเดี๋ยว
เอาให้มาดูใหญ่เอา ไหน
ก็ดูว่ามันเหมือนกันหมด
อันนี้ตาม ตามผลงานนะครับตามผลงานตัวนี้เลย นะมามาทดลองด้วยเลย
จะให้มาดูว่าเหมือนเหมือนกัน เหมือนกันทุกต้นไหม
โอ้โหแน่นเลยพี่
เนี่ยครับ
อันนี้เราทำผลงานนั่นโอ้ยนั่นก็ห้าภูหกภูนะ
ครับ
ดกทุกต้น
ดูรูปทรงมันจะเหมือนกันหมดอ่ะ
พี่อันนั้นก็หกภูมั้งน่ะ
ครับ
เฮ้ยมันปั้นลูกเลยห้าภูหกภูเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่ <laughs> ใช่แล้ว เออ นี่ใช้ตั้งแต่เริ่มก่อนมีดอกนะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้นำเข้ามา
ครับ ครับ
มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
เนี่ยอาจารย์เนี่ยอาจารย์มาดูนี่ลูกกลมๆหมดเลยเนี่ย
เนี่ยพี่ อ่า เออ เนี่ยอันนี้กี่ภูครับ
อันนี้ห้าภู ฮะ
เอ้าทำไมไม่โยงอ่ะเนี่ย
อ๋อ อ๋อผมผมโยงแล้วครับอันนี้ปล่อยไปเลยธรรมชาติ
เนี่ย ปล่อยเลย
ปล่อยเลยวัดดวง
วัดดวงเลย
วัดดวง
เฮ้ยลูกมันกลมกลมปิ้งเลยเนาะ
ดูนี่ครับเนี่ย
อืม
ดูเนาะ
โอ้โหนี่มันดีดกทุกต้นเลยนี่มา นี่พี่ มันมีความพิเศษของมัน
ครับ
ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันกันพวกเวลามันมาจากเมืองนอกลงเรือมาเนี่ยมันกันบวมกัน
อืม อืม อืม
ไอ้ให้บวมแล้วก็รักษาไอ้พวก ธาตุอาหารไว้เออเนี่ยไม่ค่อยเจอแล้วครับไอ้ฝาแบบเนี้ย
อืม
เออเนี่ยมันมีพิเศษทั้งมันอันนี้ฝาก็ต้องมาจากนอกด้วยนะครับ
ก็เนี่ยมันดูเนี่ยลองดูเนี่ยถ่ายเนี่ยไปเนี่ยมันมีมัน
อันนี้ของนำเข้า ทรงเดียวทรงกลมทรงสวยอันนี้ทุเรียนทรงกลมนะ จริงๆแล้วอย่างเป็ดๆอย่างนี้เนาะมันก็แหมอย่าหาว่ามัน
เนื้อเยอะนะ
กิเลสนะเนี่ย
นี่ไงก็มันก็มีภูเนี่ยสี่ภู เต็มเต็มเนื้อเยอะทุเรียนเงี้ย
เออ เนื้อเยอะ
ถ้าขายบ้านเรายิ้มเลยเนี่ยแต่จริงๆลงก็ชอบนะทุเรียนทรงเนี้ย
ตรงนี้มันขายง่าย
ครับว่าเนื้อมันเยอะ
มันไม่ใช่ทรงยาว
ครับ
เนี่ยลูกนั้นเนี่ยก็ห้าพูนแต่มันกลมนะทำยังไงมันกลมอย่างนี้วะเนี่ย
ครับ ไม่ ผมก็ใช้ตัวนี้ดูว่าไม่รู้ว่าเป็นไง
เออตัวนี้กลมดีนะ
ก็ลองดู
<laughs> เออปลาลูกเด็กกลมเนาะ
ครับ
เอาแล้วนี่ที่นี่เขาสมิงนะฮะ
อันนี้เนี่ยไปไปถ่ายไปถ่ายต้นใกล้ๆเนี่ยก็ได้อย่างกลมเลยเนี่ย
อ๋ออ่าอ่ากลมเออกลมอ่ะกลมกลม
ลองลองดูหลายๆต้นก็ได้มันทรงเดียวกันหมด
เออ
มันจะรกหน่อยครับเพราะหน้าแล้งไอ้นี่ก็ต้องเอาหญ้าคุ้มไปหน่อย
หน้านี้เนาะ
ครับ มัน แล้ง เนี่ยครับ
อ่า
ดู
กี่ภูครับเนี่ยเนี่ย
ห้าภูหมดอะ
ห้าภู ทุเรียนทรงกลมนะครับ อ่าลองใช้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เออนี่นี่เป็นเป็นเจ้าแรกนะครับที่ที่เรานำมาใช้แล้วก็ลองทดลองนะ
เนี่ยดูดิข้างบนข้างบน
ทำไม ทำไมคิดถึงกล้าทดลองเนี่ย
ก็ไม่รู้ก็อาจารย์บอกครับผมก็ ก็แล้วแต่
เออ
ก็วัดใจกันไป
วัดใจอ่าวัดใจเชื่อใจ
อืม
อืม เข้าท่าพี่
ก็ได้มาตามที่เห็นเนี่ยแต่ไม่รู้ดีไม่ดีก็ดูกันเอา
ปีนี้ราคาแพงด้วยราคาสุดยอดเลยทุเรียนเนาะ
ครับ
ไหนที่ว่าปั้นไว้หกภูมันก็มีอันนี้ก็ห้าภูอยู่ละ
โน่นโน่น เดี๋ยวไปดูโน่นนะครับ
แต่ไหน
ลูกใหญ่ด้วยเห็นไหมน่ะลูกใหญ่บนน่ะ
อ๋อสวยอ่ะหกภูน่ะ
เออแล้วที่เหลือก็ห้าภูหมดอะทรงสวยจะตาย
เออทุเรียนทรงสวยว่ะ
สวยไหม
น้อยน้อยน้อยสวนที่จะเจอหกภูอ่ะ เนี่ยต้องดูทางนี้ครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
มันอยู่ข้างบนนะดิหกภูนับไป
เนี่ยอันเนี้ยอยู่บนอ่ะหกภูหกภู
หกภูเต็มด้วย
ช่องเนี้ยช่องเนี้ยหกภู น่ะบนสุดน่ะโอ้โหไม่แน่นตึกเลย เออ ไอตัวเรวมินเนี่ยขั้วมันก็เหนียวแล้วมันปั้นลูกได้ดีด้วยมันปั้นภูได้ดีเนี่ยมันยกรันเนี่ยเนี่ย
แล้ว แล้วสังเกตอะปีนี้ทุเรียนอ่ะมันจะโตอยู่ข้างบนข้างล่างไม่รู้เป็นไร ลูกไม่ค่อยโต
อาหารมันต่ำมันสั่งลงข้างล่างไง
ใบก็ดีได้ดูดิภูนี่ไหมดูดิ
เออ เออ แล้วลูกเขาก็สั้นๆกลมๆเออ
เนี่ยลูกลูกนี้อาจารย์มานับที่หกภูเนี่ย
หนึ่งสอง ไหนกี่ภู
แต่มันเป็นมันเป็นหนามจีบ อ้าวอาจารย์นับได้ได้ปะได้กี่ภู หกภูเปล่านับดิ
อ้าวหกภูครับ
เออเนี่ยหกภู
อันนี้ก็หกภู
เออปิดมัน
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็หกภูเนี่ย เนี่ยหกภูทุเรียนทรงสวย ไม่ต้องไม่ใช่ทรงยาวนะทรงกลม
กลม
เออ
ถ้าถ้าขายคนไทยแล้วชอบจังเลยเนี่ยทุเรียนเนื้อนี่
เปลือกบางด้วย
เปลือกบาง
อย่างเงี้ยเปลือกบางแพ็คเลย
น่าดูได้ลูกกลมหมดเลยนะ
โอ้เอาไว้สักแน่นตึกเลยมั่นใจเหลือเกินมั่นใจ
กลมไหม
ได้เดี๋ยวปีหน้าเราลองลองทดลองให้มันแบบนั้นเพราะเรามาทดลองมันตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเนาะมันก็ต้องต้อง อ่า การเบ่งภูเนี่ยผมว่าแบ่งภูให้มันเบ่งภูเก่ง
ใช่ครับ โหจานถ้ามันไม่ได้ดีผมแย่เลยนะ
ภูเนาะ
อาจารย์ไม่ให้ผมลองเจ้าแรกเลยนะหนูลองยาหรือไงอาจารย์
<laughs> ไม่ใช่หนูลองยานะ
โอ้โห
คือเราเนี่ย สิ่งดีๆอ่ะผมก็อยากจะให้ชาวสวนเนี่ยหนึ่งประหยัดสองไอตัวมันก็มันก็โอเคอยู่แล้ว
ก็เนี่ยเอามาให้ผมบอกเอาจุตนาลองที่ผมว่าเอ้าลองก็ลอง
เออ ไอเราไอผมนี่ทำใบที่สวนน่ะมันเก่ง ทำใบนะ
อืม ครับ
ผมใช้กับแคลเซียมโบรอนกับตัวนี้ก็พอใบมันจะสวยออกมาตลอด
ครับ ครับ
แต่ถ้าพูดว่าเดี๋ยวเรา ถ้าเราตัดลูกเสร็จ นะ เราล้างด้วยฮิวมิกก่อน
อืม
ครั้งเดียว นะไลฟอสฟอรัสออกแล้วก็เดี๋ยวเราใช้แคลเซียมโบรอนกับเป็นตัวนี้ทำใบ
อืม
อย่างนี้เลยปุ๋ยทั้งดินคุณก็ใส่ไปตามที่
อืม
step ของคุณที่จะใส่
อืม
เออไอตัวนี้พ่นลำต้นและใบ
ครับ
ไปดีมากเออที่สวนลองมาแล้วไงอันนี้มันเป็นขั้นตอนแรกที่ว่าเอ้ย ยากที่คนจะทดลองให้ผมนะสวนเนี่ยเพราะหนึ่งปีมันได้หนึ่งครั้ง
แต่ว่ามันมันก็มันแตกไปอ่อนมันก็ไม่ค่อยร่วงนะมันก็มีสลัดบ้างแต่น้อยแต่ว่า
อ๋อเอาอยู่ว่างั้นเถอะ
ก็ก็เอาอยู่
ก็มันเป็นวิตามินของพืชนะไหมมันเป็นวิตามินของพืชมันก็ป้อนวิตามินเข้าไป
อืม
ให้อาหารเขาอะก็เหมือนเราป้อนอาหารเด็กอะนะมันก็
อืม
มันก็ได้วิตามินตัวนี้มันก็ช่วยได้เยอะ
ก็เนี่ยมันแตกไปอ่อนตอน ลูกใหญ่กว่าไข่ไก่หน่อยอะ
ไอ้ตอนนั้นอันตรายเลย
ครับเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เห็นนะ
เออมันก็ยังอยู่ขนาดนี้ไหม
ผม
มันร่วงบางไหมบางทีก็ร่วงตกใจแต่ว่าไม่มาก
มันมันก็มีสลัดบ้างอะครับ
ใช่สลัดบ้างแต่
แต่ถามว่ามันก็ยังอยู่เยอะเหมือนกันนะ
โอ้โห ไม่เยอะไม่เยอะได้ไงอ่ะ
ครับ
เจ็ดสิบลูกแปดสิบลูกอะต้น <laughs> แน่นขนาดนี้
ผมก็มือใหม่ไม่รู้ว่า
ก็มือใหม่เนาะ
เป็นไงสวยไหม
เออ อันเนี้ยที่เขาหมิงนะเนี่ยเขาก็ปั้นลูกได้เอาไว้นั้นไม่กลัวหนอนเลยเนาะ
ก็ก็ต้อง
ไม่กลัวเลย
ก็ต้องวัดกันไปเนี่ยปีเนี้ยทุเรียนมันมันจำเป็นต้องไว้พวงกันด้วยอ่ะ
โอ้โหทุเรียนพวง
เพราะมันไม่ได้ออกกันทุกกิ่ง
โอ้ ได้
บางต้นก็ทุกกิ่ง
ครับเราเราขอบคุณมากเลยที่เรามาแนะนำแล้วก็ตัดใจใช้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเราก็โอ้โหยินดีมากเลยเนาะก็เป็นการทดลองให้เกษตรกรเนี่ยให้ได้รับรู้ว่า
ครับ อะไรอย่างนี้อย่างนี้ผมเอาไว้ประมาณหกสิบกว่าลูกเนี่ยได้ไหม
ได้
อ๋อ
ก็ได้เนี่ยทำไมทำไมจะไม่ได้ก็เป็นได้ไง
ไม่ไม่ได้เยอะไปใช่ไหม
ไม่เยอะหรอกเนี่ยขนาดเนี้ย
ครับ
ไม่เยอะหรอกเพราะมันกำลังมันกำลังเบ่งพูมันตัวเนี้ย
อืม ครับ
ครับ อันนี้เราก็ดูเอาเหอะว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราเอานำมาใช้แล้ว
อืม
เอาไปให้คนสวนใช้นะรับรองเขาก็ไม่กล้าใช้เพราะหนึ่งปีเขาหนึ่งครั้ง
เนี่ยลองลองลองมาดูต้นนี้อีกต้นหนึงก็
ให้ผมไปดูอีกแล้ว
มัน มันก็กลมก็
เอา
Me. Want, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.